สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองโดยเจ้าของร้านทองทุกๆท่าน ผมเฮียยุทธ วันนี้วันที่ 1 เดือนมีนาคม 2565 เวลา 8:55 นาที วันนี้เป็นวันเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วครับ เรามาดูไปด้วยกันครับ สวัสดีทุกท่านครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ปิดเดือนปิดแท่งรายเดือนไปกราฟทองคำเดือนกุมภาเป็นอย่างไรบ้างสมาชิกทุกท่านเห็นแนวโน้มอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ มีแนวโน้มหลายอย่างเกิดขึ้นกับกราฟรายเดือนนะครับ แล้วก็ราย week ราย day ทุกอย่างต่างบอกบางสิ่งบางอย่างออกมา เพียงแค่เรารอคอยนะครับ บางครั้งเราก็ต้องรอคอยเพื่อที่จะดูแนวโน้มของเดือนใหม่ของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าเขาต้องการที่จะเริ่มอย่างไร เอาอย่างไรกันต่อไปสิ่งนี้สิ่งเหล่านี้คือการรอคอยล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับที่ราคาทองคำครับเป็นอย่างไรบ้าง ครับเราไปดูกันแท่งเทียนรายเดือนครับ แท่งเทียนรายเดือนบอกอะไรกับเราบ้างนะวันนะเดือนล่าสุดที่ปิดตลาดไปนะครับ เราจะเห็นว่าแท่งเทียนรายเดือน ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ แล้วก็มีปลายไส้อยู่ด้านบน RSI ปิดที่ 60 จุดนะครับ บอกให้รู้ว่าแนวโน้มรายเดือนนี้เป็นขาขึ้นนะ แนวโน้มรายเดือนยังเป็นขาขึ้นนะครับ เทรนก็ยังคงเป็น up trend เห็นไหมครับ เทรนที่ขีดไว้นะครับในกราฟก็ยังคงเป็น up trend นะครับ เพียงแต่ว่าณใน up trend นี้นะในเวลา up trend ของรายเดือนนี้ ราคากำลังพักตัวลงครับ เพราะมันทำ high ที่ 2,075 เหรียญแล้วก็พักตัวลงมา 2 ปีแล้วนะครับ เป็นการพักตัวมา 2 ปีแล้ว เป็นการพักตัวใน up trend นะครับสำหรับรายเดือนว่าอย่างนั้น แต่ก็ยังไม่ไปต่อเนื่องจากว่ามันพักตัวเข้าใจจุดนี้นะครับ ทุกท่านถึงเป็น up trend แต่พักตัวอยู่เข้าใจนะครับ ไปกันต่อเลยนะ รายเดือนบอกแบบนี้เราไปดูกันครับที่กราฟราย day ราย day บอกอะไรกับเราบ้างครับราย day บอกว่าณเวลานี้ครับเทนก็ยังคงเป็น up trend อยู่ครับ จากเส้นที่ขีดไว้นะครับ บอกให้รู้ว่าราย day ก็ยังคงเป็น up trend อยู่นะครับ เพียงแค่ว่าณเวลานี้ราคาแตะแนวต้านของเส้นเทนด้านบนนะครับ ราคาเนี่ยมันแตะแนวต้านเส้นเทนด้านบนแล้วมันยังผ่านไปไม่ได้นะครับ เกิดการพักตัวลงใช่ไหม เพราะว่า RSI เกิดสัญญาณขาย1บวก2ขึ้นนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือเกิดสัญญาณขายจาก RSI นะครับ ตามเทคนิค จอมยุทธของเรานะครับ แล้วก็ฟอร์มูล่าของเรานะครับ บอกให้รู้ว่าตรงนี้คือสัญญาณขายของราย day นะ เนื่องจาก 2 เหตุผลครับ 1 คือมันชนเทนด้านบนเห็นไหมครับ ราคาชนเทนด้านบนแล้ว 2 ก็คือ RSI เกิด over แล้วก็เกิดสัญญาณขายขึ้นจากเทคนิค จอมยุทธและเทคนิค Formula One นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คาดเดาว่าราคาทองคำน่าจะย่อตัวลงก่อนนะครับ คงไม่มี high ที่สูงกว่า 1,974 เหรียญในเร็วๆนี้ครับ ในเร็วๆนี้น่าจะยังไม่มีครับ เพราะว่าด้วยการที่มันเข้าเขต over เกิดสัญญาณขายแล้วก็ชนเทรนด้านบนของราย day นะครับ เราไปดูกันต่อที่ราย 4 ชั่วโมง ราย 4 ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับ ราย 4 ชั่วโมงบอกว่าณเวลานี้ก็ยังคงเป็น up trend ครับ สังเกตครับเทรนของราย 4 ชั่วโมงยังคงเป็น up trend เพียงแต่ว่าอะไรครับ ตอนนี้ ราคากำลังลงทดสอบเทรนแนวรับด้านล่างครับ สังเกตไหมครับราย day ทดสอบด้านบนยังไม่ผ่าน บอกสัญญาณว่ากำลังย่อตัวกำลังทำท่าย่อตัวแล้ว แต่ว่าราย 4 ชั่วโมงบอกว่ากำลังชนเทรนด้านล่าง นั่นหมายถึงอะไรครับ ตอนนี้เป็น uptrend ราย 4 ชั่วโมง ถ้ายังอยู่ในเทรนนี้ได้หมายถึงราคาจะขึ้นต่อ แต่ถ้าหลุด แนวเทรนนี้รับไม่อยู่ นั่นหมายถึงแนวโน้มราคาจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ จาก uptrend มันจะกลายเป็น downtrend แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้โชว์ว่ามันทะลุลงไปนะครับ มันกำลังทดสอบอยู่นะครับ เส้นเทรนเราจะเห็นว่าเส้นเทรนแนวรับเส้นล่างนะครับ ราคากำลังทดสอบอยู่เลย และทดสอบมาหลายวันแล้วด้วย เพราะว่าตั้งแต่ราคาลงมาทำ low ที่ 1,878 เหรียญนะครับ ราคาก็ทดสอบเส้นเทรนนี้นะครับ คอเคลียร์เด้งขึ้นเด้งลงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สังเกตแท่งเทียนราย 4 ชั่วโมงเห็นไหมครับ ถ้าใครคิดว่ามันจะขึ้น ก็ลองมองแท่งเทียนดูครับกับเทรนที่ดูอยู่ครับ ถ้าใครมองว่ามันกำลังจะลง ก็ลองมองแท่งเทียนดูครับ แล้วก็ทดสอบเทียบกับเทรนที่กำลังทดสอบอยู่ครับ เพราะนั้นท่านก็จะมีเขาเรียกว่ามีความคิดส่วนตัวแล้วจากการมองภาพเนาะจากการมองภาพนะมันก็จะทำให้เกิดความคิดบางอย่างขึ้นกับตัวท่านเอง แต่ท่านจะเชื่อด้านไหนเชื่ออะไรได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ mindset นะครับ การที่เราจะตัดสินใจซื้อหรือขายมันอยู่ที่ความรู้ของเราครับ ไม่ใช่ mindset ไม่ใช่ความคิด มองปุ๊บคิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้แล้วก็กดไป อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ สมาชิกทุกท่าน คนที่จะซื้อขายในตลาดนี้แล้วอยู่รอดปลอดภัยได้ ท่านจะต้องมีความรู้นะครับ ท่านจะต้องมีความรู้ในการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือจะขายเทคนิคบอกอะไรกับท่าน ท่านต้องอ่านมันได้ นี่คือสิ่งที่คอร์สเรียนของเราครับ เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธและ Formula One มีให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็อย่าลืมครับ ทักทายไปที่แอดมินนะครับ ว่าสนใจนะครับ แล้วก็ลองไปหาข้อมูลดูครับ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจครับ เราเข้าไปทักทายแล้วหาข้อมูลลองศึกษาดูว่าน่าสนใจจริงไหมนะครับ กับการเรียนรู้กับคอร์สจอมยุทธนะครับ คลิปละแค่ 30 นาทีต่อ 1 เทคนิค ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย บางท่านบอกว่าโอ้ต้องเข้าไปเรียนมากมายเยอะแยะ ไม่มีเวลาหรอกไม่ใช่นะครับ คอร์สเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธซึ่งมีหนังสือเป็นแบบเรียนจากเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธซึ่งเป็นหนังสือของห้องเรียนเราเนี่ยนะครับ มีจำหน่ายตาม C1 Book B2S แล้วก็ 9 In นะครับ ทุกสาขาลองไปตามหาดูได้ตอนนี้ก็เหลือน้อยๆลงเรื่อยๆแล้วนะครับ หนังสือนะครับ ก็เราลองไปดูครับคอร์สเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเป็นคอร์สสอนที่ใช้หนังสือเล่มนี้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ เข้าใจง่ายครับเขามีแบบเรียน นะครับ แล้วก็ใช้เวลาเรียน เทคนิคละแค่ 30 นาทีเท่านั้น ท่านก็จะเกิดความเข้าใจแล้วเพียงแค่นี้เองครับ อย่าลืมครับลงทุนกับความรู้ไม่ได้เปลืองอะไรเลยนะครับ และความรู้นั้นก็จะติดตัวท่านนะครับโอเค อย่าอยู่กับตลาดนี้โดยไม่มีความรู้นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ ไม่ว่าความรู้อันไหนก็หามาได้ครับ แต่อย่าอยู่กับตลาดนี้ เข้ามาหากินกับตลาดนี้โดยไม่มีความรู้เป็นของตัวเองครับ ตรงนั้นคืออันตรายอย่างใหญ่หลวงของพอร์ตการลงทุนของท่านเองเลยนะครับ ไปต่อครับ ตอนนี้ราย 4 ชั่วโมง RSI บอกว่า หลุด 50 จุดครับ RSI บอกว่าหลุด 50 จุดนะครับกำลังพยายามทดสอบเส้น 50 แต่ก็ยังกลับขึ้นไปยืนไม่ได้นะครับ แต่มันตรงข้ามกับเทรนเนาะสังเกตครับ ราคากำลังทดสอบเทรนล่าง หลุดไม่หลุดยังไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่ RSI มันหลุดไปแล้ว แต่มันกำลังพยายามกลับขึ้นมายืนได้ไม่ได้ยังไม่รู้ มันบอกอะไรกับเราครับ มันบอกกับเราว่าถ้าเกิด lower low ที่ 1678 เอ้ย 1 โทษครับ ขอโทษด้วย 1,878 เหรียญ low ล่าสุดที่เราเห็นจาก Pivot Point ถ้ามี lower low เมื่อไหร่ทฤษฎีดาวจะยืนยันการลงต่อทันทีนะครับ ตรงนี้จึงเป็นจุดเฝ้าระวังของสมาชิกแล้วนะครับว่า 1,878 เหรียญ low ล่าสุดที่ทำไว้เมื่อวันอะไรอ่ะ วันพฤหัสใช่ไหมครับ วันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับ มันเป็นจุดที่เราต้องระวัง เกิด lower low เมื่อไหร่ทฤษฎีจะยืนยันการลงต่อทันทีนะครับ ตรงนี้สมาชิกต้องระวังกันจริง ๆ นะครับ ส่วน high ก็อยู่ที่ 1,974 ซึ่งอยู่อีกไกลครับ ตรงนั้นยังไม่ต้องไปเฝ้าระวังมันก็ได้ครับ เราต้องระวังอะไรที่มันใกล้ๆไว้ก่อนครับนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วสำคัญถ้าเกิดมันเกิดทฤษฎีดาวยืนยันที่ราย 4 ชั่วโมงเนี่ย มันหลุดเทรนด้วยเนี่ย นั่นหมายถึงการลงก็จะลงต่อเลยนะ สมาชิกทุกท่านบริหารพอร์ตการลงทุนดีๆนะครับ ระมัดระวังตรงจุดนี้ แต่ถ้าตราบใดยังไม่หลุด มันก็ไม่ลง เข้าใจนะครับ หลุดก็ค่อยลง ไม่หลุดก็ไม่ลง นี่ก็คือเทคนิคที่มันบอกเราแบบนี้ครับ ทฤษฎีดาวครับบอกแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ถ้าท่านรู้ ท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาซิกหาทรายจากไหนเนาะท่านก็สามารถรู้ด้วยตัวเองนะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ หลุดก็ลง ไม่หลุดก็ไม่ลงครับ 1,878 เหรียญครับ ตัววัดใจในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็แถม 1,900 ไปนะครับ เมื่อวานนี้แถม 1,900 ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ยืนได้ยืนไม่ได้ต้องรอดูกันดีๆนะครับ ไปกันต่อที่ราย 1 ชั่วโมงครับ ราย 1 ชั่วโมงบอกอะไรกับเราครับ ราย 1 ชั่วโมงบอกให้รู้ว่าเทรนมันกำลัง sideway ครับ เห็นไหมครับ รางเป็นรางคู่ขนานการ sideway นั้น sideway ตรงไหน Sideway ระหว่าง 1,930 ถึง 1,878 เห็นภาพไหมครับ นี่คือราง sideway ของราย 1 ชั่วโมง และตอนนี้ราคากำลัง sideway อยู่ในแนวโน้มของกราฟ Time Frame ราย 1 ชั่วโมงครับ RSI วิ่งขึ้นวิ่งลงข้ามไปข้ามมาเส้น 50 จุดเนี่ยครับ บอกให้รู้ว่ามัน sideway ครับ ขึ้นลงขึ้นลงสะบัดข้ามไปข้ามลงมาแล้วของเส้น 50 จุดเลยนะ RSI บอกชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกท่านก็อย่าไปมโนมากครับว่ามันกำลังจะขึ้น มันกำลังจะไปแรง หรือมันกำลังจะลง หรือมันกำลังจะลงแรง ตอนนี้มัน sideway นะครับตราบใดไม่หลุดจุดเฝ้าระวัง 1,878 เหรียญ ไม่หลุดเทรน ตราบนั้นมันก็ยังไม่ลงนะครับ มันก็มีแนวโน้มที่มันจะเด้งขึ้นได้นะครับ เราต้องดูตรงนี้นะครับ เราต้องระวังตรงนี้นะครับ อย่าไปใช้มโนอะไรมากครับ ตอนนี้ราคารายชั่วโมงบอกว่า sideway ครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปตามแนวโน้มไปก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ทุกท่านเข้าใจดีนะครับ ทุกท่านเข้าใจดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จกับพอร์ตการลงทุนนะครับ ผมเฮียยุทธแห่งเพจ The Search เทรดทองโดยเจ้าของร้านทอง ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทุกท่านนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จกับพอร์ตการลงทุนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน พบแต่ความสำเร็จนะครับ ความล้มเหลวความผิดพลาดไม่ให้ได้เจอเลยนะครับ งานนี้เราจะเจอแต่ความสำเร็จครับ เราต้องมองมันให้ออกนะครับ ใช้เทคนิคความรู้ที่มีนะครับในการตัดสินใจนะครับ ใช้เทคนิคนำทางเรา แต่เราอย่าไปนำเทคนิคครับ เทคนิคบอกว่าอย่างไร เราก็ action ตามอย่างนั้น ถ้าไม่บอกเราก็ยังไม่ทำอะไร นี่คือสิ่งที่บอกไว้นะครับ แล้วก็อย่าใช้มโนในการตัดสินใจนำทางนะครับ มันเป็นอันตรายกับพอร์ตการลงทุนของตัวท่านเองนะ ท่านต้องมีความรู้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สเรียนของเราคอร์สพื้นฐานราคา 5,555 บาทครับ กับ 5 เทคนิคนะครับแต่เรียนรู้กันเทคนิคละ 30 นาทีเท่านั้นครับ ก็คือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธซึ่งเรามีหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเป็นแบบเรียนที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ เรามีแบบเรียนนะครับ ท่านเปิดแบบเรียนดูไป ท่านฟังคลิปไปครับ ความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านแน่นอนครับ เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องไปฟังดูแล้วก็ไม่เข้าใจครับ เรามีหนังสือเป็นแบบเรียนนะครับ เราก็ฟังไปแล้วก็ดูหนังสือไปด้วย มันจะเข้าใจได้ง่ายมากนะครับ ค่าคอร์สเรียนก็แสนถูกทักไปที่แอดมินได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ